เป็นไงบ้างครับ ผลงานของแดเนียลวันนี้ครับ คิดกังวลหนักใจอะไรไหม
ใช่เขาเขาเขาไม่ได้ต่อยหกเดือนวันนี้เขาต่อยครั้งแรกวันนี้ เราต้องต้องเข้าอีก
ครับ
ใช่
point point one round win แล้วก็ two round lose you
ใช่เรายกยกยกที่สองเราเราเราไม่รู้ทำไมเราแพ้บางทีเราแพ้เพราะว่าเราเราต้องเตะเราต้องดูอีกเอ่อยกสามเราเราเดินคือเราเราชนะยกสามเราชนะ
จะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนอะ แล้ว
แล้ว
แล้วคู่ต่อสู้มาเป็นไงบ้างครับธนันชัย
พระชัยเขาเขาฉลาดเขาต่อยฉลาดเขา
ไม่เดิน
ใช่เขาเปลี่ยน
เป็นการ
การใช่เขาเป็นการ
สร้างสร้างความหนักใจให้แดเนียลพอสมควรเลย
ไปครับ
สร้างความหนักใจให้กับแดเนียลพอสมควรเลย ที่เปลี่ยนมาเป็นการ์ดซ้าย
ก็แต่เราเปลี่ยนได้แล้วเราเราเข้าใจแต่ยกแรกเราเรายังไม่รู้ในยกสองเราเรา
ครับผม วันนี้ได้สามคะแนนได้สาม three point สำเร็จ แล้วโอกาสต่อไปจะเจอกับใครครับ
เราเจอกับแบท
แบท
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ยากพอสมควรในในใน
เรายังไม่เรายังไม่ได้เห็นเขาต่อยหนัก
แล้วคิดว่ามวยรอบในทัวร์นาเมนต์นี้ใครน่าจะน่ากลัวที่สุดสำหรับแดเนียล
คิดว่าเยอะวิชา
ยอดวิชา
วิชา
แต่ในในอดีตที่ผ่านมาแดเนียลชนะมาสองครั้งแล้วนะ
อะไรครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยชนะมาสองครั้งแล้ว two win ยอดวิชา
ใช่
แล้วมีมีใครบ้างครับที่ที่ที่น่าจะสร้างความหนักใจให้กับแดเนียลนะ
เพชรมรกตกับแชโดว์นี่สามคนนี้ทุกคนเก่งตอนนี้เราต้องเราต้องซ้อม
ซ้อมให้หนักกว่าเดิม
ซ้อมดีเราต้องซ้อมหนักเขาเราซ้อมประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับอ่ะสุดท้าย
เรา เราไม่คิดว่าใช้เป็นเก่ง
สุดท้าย เก่งๆในระดับหนึ่งแต่ว่าสามคนนี้ชาโดยอดวิชา
ใช่ ใช่ตอนนี้เราต้องซ้อมหนัก
ถือว่า ครับ
เราซ้อมหนักแน่นอนครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์แดเนียลวันนี้หน่อยครับผมให้แดเนียลแฟนแฟนแฟน
Vielen Dank, dass Sie zugeschaut haben. Ich werde trainieren und viel mehr bessere Kampf machen.
ใช่เขาบอกเขาขอบคุณทุกคนที่มาดูเขาซ้อมหนักตอนนี้แล้วไปหน้าเขาโชว์เขาต่อยดีกว่า
อยากให้แฟนมวยสนุก
ความมั่นใจเขาต่อยดีกว่า
โอเคครับ ยินดีสำหรับชัยชนะวันนี้ครับผม โอเคครับ